อ่าสวัสดีครับก็ ในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะ เป็นการ อธิบายนะครับอธิบายเกี่ยวกับ การทำงานของเมนบอร์ดนะครับโดย ภาพรวมนะครับโดยภาพรวม รูปแบบนะครับการทำงานเนี่ยนะครับก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมองภาพรวม ให้เห็นก่อนนะครับว่าการทำงานของ โน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับมันมี อะไรที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับกับในส่วนของระบบ ภาคจ่ายไฟบ้างนะครับ คือโดยหลักนะครับโดยหลักของอการซ่อมนะครับที่ผม พยายามจะ ย้ำเตือนเสมอนะครับไม่ว่าจะ รุ่น ศิษย์เก่าๆหรือว่า ช่างใหม่ทุกคนนะครับผมพยายามจะ แบ่งแยกนะครับในเรื่องของอสัญญาณไฟนะครับสัญญาณนะครับเรื่องของ voltage นะครับเรื่องของแรงดันไฟนะครับแล้วก็ในเรื่องของอสัญญาณ clock นะครับสัญญาณนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใน สามเรื่องเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องต้องทำการเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษานะครับว่า ในการทำงานเนี่ยนะครับอย่างเช่น ในส่วนของ แรงดันไฟนะครับแรงดัน สามจุดสาม โวลต์อย่างเงี้ยนะครับในการส่งสัญญาณแบบ เอส เอ็ม bus อย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะ ตัวสัญญาณเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้วิ่งมาด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้วิ่งมาด้วยมันอาจจะมีแค่ ส่วนที่เป็นแรงดันไฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เราดูในส่วนของภาพรวมเนี่ยนะครับเราก็ ดูนะครับแยกแยะนะครับแยกแยะให้ออกนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คืออย่างเรื่องของ แรงดันไฟนะครับแรงดันแรงดันคืออะไรนะครับก็คือค่าแรงดันที่ อยู่นะครับก็คือค่าอย่างเช่นตัวตัวนี้ นะครับ เอส เอ็ม bus นะครับการรับส่งสัญญาณการรับส่งข้อมูลแบบ เอส เอ็ม bus นะครับ เอส เอ็ม bus คืออะไร เอส เอ็ม bus ก็คือจะประกอบด้วยสัญญาณก็คือ Data กับอะไรครับกับ clock นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับสัญญาณเนี่ยมันจะพ่วงมากับอะไร นะครับกับกับแรงดันไฟนะครับเพราะฉะนั้นมัน ที่เรา วัดกันนะครับเราใช้มิเตอร์วัดก็คือเราจะวัดในเรื่องของแรงดันไฟนะครับ แต่ว่าในส่วนของสัญญาณจริงๆเนี่ยนะครับพวกนี้จะเป็นสัญญาณพัลส์นะครับเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น clock นะครับมี คือจะทำงานด้วยกันนะครับ ก็จะมี Data กับ Clock ก็อย่างที่บอกนะครับจะมีการส่งสัญญาณขึ้นมานะครับสองเส้นนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องใช้ในส่วนของอตัว scope นะครับ scope oscilloscope เนี่ยนะครับทำการจับสัญญาณเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับ อี ซี นะครับไอตัวนี้อะไรครับแบตนะครับมันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ไหมนะครับ มันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้หรือเปล่านะครับ มันก็ต้องมี ตัว scope ในการวัดสัญญาณนะครับ แต่ตรงนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้คุณจะพาดูในส่วนของอภาพรวมนะครับ ภาพรวมการทำงานของ อระบบนะครับ ระบบภาคจ่ายไฟนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆก่อนเรายังไม่ได้เจาะลึกนะครับ เพราะว่าในในแต่ละระบบแต่ละภาคเนี่ยมันก็ยังจะมี ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปอีกนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของวงจรชุดนี้นะครับ เรามาดูชุดนี้ก่อน นะครับ ชุดนี้คือนะครับในคำศัพท์ในนิยามเนี่ยนะครับ ผมเรียกมันว่า ACIN นะครับ and charger ก็คือวงจรชุดไฟเข้าแล้วก็ชุดชาร์จนะครับ อ่า คนอื่นเรียกยังไงไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกว่า ACIN นะครับ ส่วนชุดนี้ก็คือชุดชาร์จก็คือ charger นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ที่เราต้องอ เรียนรู้เนี่ยนะครับ ก็คือเราก็ต้องเรียนตั้งแต่เริ่มของตั้งแต่ไฟเข้าเลยนะครับ ไฟเข้าเข้าจากไหนนะครับ จากอะแดปเตอร์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นเอกสาร เป็นของต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันเขียน สิบแปด โวลต์ ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ คืออย่างที่เราใช้กันนะครับ มันก็เป็นไฟก็คือ สิบเก้า โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปดจุดห้า นะครับ สิบแปดจุดห้า หรือ สิบเก้าจุดห้า เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือก็ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดก็คือแล้วแต่ยี่ห้อ นะครับ เอช พี Compaq นะครับ มันก็จะใช้ สิบแปดจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับ สิบเก้าจุดห้า นะครับ เอา พวก Sony นะครับ สิบเก้าจุดห้า หรือ Lenovo ยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะอยู่ในย่านประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับแรงดันไฟชุดนี้นะครับ ชุดนี้วิ่งไป นะครับ แรงดันไฟผมตีไว้ให้เป็น สิบเก้า โวลต์แล้วกันนะครับ ก็ มาตรฐานที่เราใช้ในการเรียนนะครับ ในการเรียนในการคำนวณกันเนี่ยนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับ สิบเก้า โวลต์นะครับ ปกติเนี่ยนะครับ MOSFET เนี่ยนะครับก็ที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ ในวงจรเนี่ยมันจะเป็น P channel นะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น N จริงๆก็แล้วแต่วงจรนะครับ แล้วแต่วงจรแล้วแต่บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่อยากจะ ฟันธงว่าบอร์ดนี้ต้องเป็น N บอร์ดนี้ต้องเป็น P นะครับ เพราะจริงๆแล้วก็คือมันขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น MOSFET ในลักษณะของเฟสสองตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมี MOSFET ที่เป็นเฟสชนิด P ซะส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็จะมีเฟสอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เฟสเนี่ยนะครับ โดยปกติก็คือทำหน้าที่ก็คือเหมือนกับตัวสะพานไฟเฉยๆนะครับ ก็คือเป็นหน้าที่คือสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ อ่า สวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้จะทำงานได้นะครับ จะทำงานได้ต้องมีการอะไรครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือมีสัญญาณไฟมาสั่ง control นะครับ มาสั่ง control คือในวงจรที่เป็นบอร์ดจริงๆเนี่ยนะครับ บอร์ดจริงๆเนี่ย อ่า มันจะมีตัวต้านทาน มีวงจรแบ่งแรงดันนะครับ มี เงื่อนไขการทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้คือเราให้ดูในเรื่องของ sequence นะครับ แบบคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไง นะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ แรงดันไฟที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมีขาสัญญาณขาหนึ่ง นะครับ เอ ซี detect นะครับ ตัวนี้นะครับ ขาสัญญาณตัวนี้ ของตัว ไอ้นี้คือ ไอ ซี charge นะครับ ไอ ซี charge นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น ไอ ซี อ่า CHAGER นะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติก็จะมีขาหนึ่งนะครับ ขาสัญญาณที่ทำหน้าที่ก็คือรับนะครับ รับไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ รับไฟที่จ่ายเข้ามา ทำให้มันรู้นะครับ ทำให้มันตัว ไอ ซี ตัวนี้สามารถรับรู้ได้ว่า เอ้ย มีไฟจ่ายเข้ามาที่ตัวมันละนะครับ มีไฟจ่ายเข้ามาที่ตัวมัน นะครับ แล้วก็มีไฟอะไรครับ ก็คือไฟไฟเลี้ยงนะครับ อ่า นี่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง ไฟ V in นะครับ เป็นไฟเลี้ยงก็คือ สิบเก้า โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น เอ ซี detect เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นไฟที่ทำหน้าที่คือตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบ เดี๋ยวเรื่องของ ไอ ซี charge เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง นะครับ แต่จริงๆก็ในหลายๆคลิปก็ได้พูดไปแล้วบ้างนะครับ ก็ อาจจะลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในคลิปเก่าๆ จริงๆพูดไปค่อนข้างเยอะ เยอะมากนะครับ หลายคลิปมากนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีไฟเข้ามานะครับ มีแรงดันไฟแสดง สถานะการทำงานนะครับ ก็คือ จ่ายเข้ามาเนี่ยที่ขาของ ไอ ซี charge เนี่ยนะครับ ทำให้ ไอ ซี charge มันรับรู้ได้ว่า เอ้ย ตอนนี้มีไฟจ่ายเข้ามา มีไฟเลี้ยงเข้ามานะครับ มันถึงส่งสัญญาณออกไป นะครับ มันก็จะส่งสัญญาณออกไป ส่งสัญญาณไปไหนก็คือส่งสัญญาณออกไปขับ นะครับ ขับเฟส นะครับ ขับเฟสตัวนี้นะครับ ทำให้เฟสตัวนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ ปกติ มันทำงานก็คือเปรียบเสมือนกับสวิตช์นะครับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องมีการอะไรครับการ bias ใช่ไหมครับมีการ bias bias อะไร bias ที่ขาอะไรครับขา gate นะครับขา gate ขา gate เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีการ bias เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพอมันเกิดการ bias bias เนี่ยมันก็จะมีแบบ bias bias ที่ถูกนะครับ bias ก็คือคือ คือการจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟให้เข้ากับขา gate เนี่ยนะครับตรงตามชนิด นะครับตามหลักของการทำงานของ MOSFET ชนิดนั้นๆหรือไม่นะครับอย่างเช่น นะครับไฟที่ขา gate สมมุติมันมีไฟ สิบเก้า นะครับจ่ายออกมานะครับไฟ ที่เข้ามาตรงนี้ก็คือ สิบเก้า เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฟ สิบเก้า เข้ามานะครับขา gate ก็มี สิบเก้า นะครับ MOSFET ตัวนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ MOSFET ตัวนี้จะไม่ทำงานเพราะมันเป็นชนิดอะไรครับชนิด P นะครับชนิด P ขา gate เนี่ยต้องทำงานด้วยแรงดันไฟลบนะครับแรงดันไฟลบก็คือแรงดันที่ขา gate เนี่ยต้องน้อยกว่า นะครับต้องน้อยกว่าขาไฟเข้านะครับก็คือขาซอส นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำงาน พอมันไม่ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ กระแสไฟมันก็ไหลผ่านไม่ได้นะครับมันก็ไหลผ่านไม่ได้ นะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับแต่ในแต่ว่าพอมันทำงานเนี่ยนะครับพอมันจ่ายไฟเข้าไปอ่าอย่างสมมุติจ่ายแรงดันไฟประมาณเก้าโวลต์นะครับอ่า เก้าโวลต์นะครับมันก็ถูกต้องตามเงื่อนไขละนะครับ bias สามารถ ตัวขา gate นะครับมีแรงดันน้อยกว่าไฟเข้าก็คือน้อยกว่า สิบเก้า โวลต์ตัวนี้นะครับมันก็ทำให้สวิตช์ทำงานนะครับก็คือ MOSFET ทำงาน ไฟที่อยู่ในลายสิบเก้าเนี่ยนะครับลายสิบเก้าโวลต์นะครับมันก็จะวิ่งผ่านมานะครับมันก็ผ่าน MOSFET ตัวแรกผ่าน MOSFET ตัวที่สองมานะครับมันก็มาเจออะไรครับเจอตัวนี้ นะครับ ซี เอส อาร์ นะครับ Current Sense Resistor นะครับอันนี้ผมได้พูดไปหลายรอบมากนะครับหลายรอบมากใครที่เรียนกับผมจะรู้ว่าผมพยายามเน้นว่าตรงนี้เรียกให้ถูกนะครับเรียกให้ถูกมันไม่ใช่ฟิว นะครับมันไม่ใช่ R fuse หรืออะไรที่เขาเรียกกันนะครับมันคือตัวต้านทานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับเราจะเรียก R sense หรือ R shunt ก็ได้นะครับก็คือ ด้วยคุณสมบัติของมันคือทำหน้าที่คือตรวจสอบเรื่องของกระแสไฟที่ วิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านเพราะมันจะมีการตรวจสอบในขาที่เป็นขาบวกก็ขาที่เป็นไฟด้านลบนะครับก็คือ วัดค่าแรงดันตกคร่อมนั่นแหละนะครับตัวนี้ นะครับแล้วค่าความต้านทานตรงนี้นะครับจำไว้เลยนะครับว่าความต้านทานของมันเนี่ยมีค่าน้อยมากนะครับน้อยเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยนะครับคือค่าความต้านทานมันน้อยมากนะครับใครจะบอกว่าสิบโอห์ม หนึ่งร้อยโอห์มอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับเพราะตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ซี เอส อาร์ ตัวนี้ความต้านทานมันน้อยมากนะครับน้อยมากหน่วยเป็นมิลลินะครับหน่วยเป็นมิลลิโอห์มนะครับ อ่า อ่ะเอาใหม่นะครับเผื่อตามไม่ทันนะครับ ก็คือไฟเนี่ยมันถูกจ่ายเข้ามานะครับสองเส้น นะครับไฟเส้นหนึ่งก็คือเป็นไฟอะไรครับไฟเลี้ยงใช่ไหมครับไฟเลี้ยงคือไฟ V in นะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นไฟ detect คือ อตัว ไอ ซี เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่จะทำการตรวจสอบแรงดันไฟตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบ การทำงานของวงจรภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับ มันถึงจะส่งสัญญาณออกมาเพื่อขับ ไฟที่ขา gate นะครับขับที่ไฟที่ขา gate นะครับ ก็คือจ่ายไฟออกมาที่ขา gate นะครับทำให้ตัว ไฟที่วิ่งเข้ามาที่มารอเนี่ยนะครับ สิบเก้า โวลต์ที่มารอที่ขาซอสเนี่ยนะครับ มันสามารถจะวิ่งผ่านมาได้ นะครับ วิ่งผ่านมาได้ นะครับ ผ่านมาแล้วก็มาไหนครับ ก็มา ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ทำหน้าที่อะไรก็คือตรวจจับ กระแสนะครับ ตรวจจับกระแสชื่อก็บอกอยู่แล้ว current sense นะครับ resistor นะครับ คือตัวต้านทานตรวจจับกระแส นะครับ จากนั้นพอไฟตรงนี้เข้ามาเนี่ย มันก็จะผ่านมาผ่านมาแล้วไปไหนนะครับ มันก็จะมาในชุดนี้เลย นะครับ V in ดี ซี bat out นะครับ อ่าคือตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด รุ่นไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย คือมันจะเขียนอาจจะเขียนต่างกันนะครับ อาจจะเป็น V บวกนะครับ หรือ อาจจะเขียนว่า ดี ซี bat out นะครับ ดี ซี bat out นะครับ หรือ V in นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บอร์ดนะครับ บอร์ด Compal Quanta หรือว่า Wistron เนี่ยนะครับ จะใช้ชื่อเรียกต่างกัน นะครับ ต่างกัน แต่ให้จำไว้ว่านะครับ เมื่อไฟที่วิ่งผ่านเฟสมาแล้วเนี่ย ผ่านตัวต้านทานมาแล้วเนี่ยนะครับ จุดเนี้ยนะครับ จุดเนี้ยจะเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์ที่จะนำไปจ่ายให้กับวงจร เป็นไฟหลัก หลักนะครับ ที่นำไปจ่ายให้กับ ไอ ซี จ่ายให้กับ ภาคจ่ายไฟ switching ต่างๆนะครับ อ่ามันก็คือไฟจุดนี้ก็คือไฟหลัง หลังอะไรครับ หลังตัว R ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวัดไฟเนี่ยนะครับ เราวัดไฟเริ่มต้นวัดไฟเนี่ยให้เราวัดที่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าไฟตรงนี้มีมาไหมนะครับ ไฟ ในกรณีที่เราเสียบอะแดปเตอร์ใช่ไหมครับ เสียบอะแดปเตอร์ตัวไฟตรงอะแดปเตอร์ก็คือ สิบเก้า โวลต์เนี่ยนะครับ ไฟถ้าปกติเนี่ยไฟมันจะวิ่งผ่านมานะครับ มันก็จะเป็น สิบเก้า โวลต์ แต่ในกรณีที่เราไม่ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ เราใช้ไฟจากตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยจะวิ่งผ่านนะครับ ผ่านเฟสมา หนึ่ง ตัวนะครับ ผ่านเฟสมา หนึ่ง ตัว เพื่อมาจ่ายให้กับวงจรชุดนี้นะครับ ในกรณีที่ไฟไม่ไม่มีไฟจากตัวอะแดปเตอร์นะครับ มันก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายเข้ามานะครับ จ่ายเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ก็คือประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ แต่นะครับ แต่ในกรณีที่มันจ่ายไฟพร้อมกันเนี่ยนะครับ จ่ายไฟพร้อมกัน อันนี้จำไว้นะครับว่าศักย์ที่มีค่าสูงกว่านะครับ ศักย์สูงกว่า นะครับ นั่นหมายถึงว่าศักย์สูงกว่าเนี่ยมันจะทำงานนะครับ มันจะทำหน้าที่ก็คือไฟตรงนี้จะเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ใช่มาฟิวชั่นกันรวมกันเป็น สามสิบเอ็ด โวลต์อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้มาจ่ายไฟชนกันด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเฟสตัวนี้นะครับ มันมีเฟสตัวนี้ค่อมอยู่นะครับ กั้นอยู่นะครับ เฟสตัวนี้เราจะเรียกมันว่าเฟสแบตนะครับ อันนี้คือภาษาช่างนะครับ เวลาเราเรียกกันก็อาจจะเฟสแบตก็คือเฟสที่อยู่ทางฝั่งแบตนะครับ อันนี้คือเฟส เฟสอะไรครับ เฟสชุดไฟเข้านะครับ เฟส AC in เฟสชุดไฟเข้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีเฟสสองตัวอย่างนี้นะครับ บางวงจรก็มีเฟสตัวเดียวนะครับ บอร์ดพวกบอร์ดเอ่อควอนต้านะครับ มันก็จะมีเฟสตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวงจรมันก็เลยค่อนข้างเสียง่ายนะครับ บอร์ดมันจะเสียง่ายกว่าพวก compound หรือว่า Wistron นะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างวงจรเนี่ยนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ สิบเก้า แต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ไฟ สิบเก้า ทำไมไม่วิ่งผ่านมาทะลุมาที่เฟสมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะอะไร เพราะมันมีวงมันมีวงจรอยู่ชุดหนึ่งนะครับ มันมีสัญญาณชุดหนึ่งก็คือแบตไดรฟ์ตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่ล็อก loop นะครับว่าก็คือไม่ให้ไฟ สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันจ่ายออกมาเพื่อมาชนกับแบตเตอรี่ ไม่งั้นคือปัญหา นะครับ ไม่งั้นคือปัญหา อ่ะ พอพูดถึงปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับ อาการที่เราเจอนะครับ ที่เจออยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับปัญหาของเฟสตัวนี้เสียเนี่ยนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตได้นะครับ ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ได้นะครับ แต่ใช้ไฟพร้อมกันไม่ได้นะครับ พร้อมกันไม่ได้นะครับ หรือนะครับ หรือใช้ไฟจากอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคือปัญหาที่อยู่ฝั่งทางไหนนะครับ เราแยกฝั่งออกนะครับ เป็นสองฝั่งนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แบตเตอรี่ก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ ไฟชุดนี้ก็จะเป็นไฟจากแบตนะครับ ไฟจากตัวแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งเฟสเนี่ยถ้ามันเสียหรือมีปัญหาจริงๆเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราต่อแบตเตอรี่ไปเนี่ยมันใช้ได้นะครับ อันนี้คืออาการเสียนะครับที่พบเจอบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับก็คือเฟสตัวนี้มันรั่วนะครับ ปัญหาก็คือมันรั่วนะครับ มันรั่วรั่วเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ไฟ สิบเก้า โวลต์เนี่ยครับวิ่งอัดกระแทกเข้ามากับ สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ก็ สิบเก้า โวลต์นะครับ พอมันกระแทกเนี่ยมันมันชนกันเนี่ยนะครับ มันเกิดปัญหาก็คือมันจะเกิดการกินกระแสเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว ปัญหานะครับก็คือเวลาที่เราเช็คอย่างเช่นเช็คที่ supply เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นช็อตเป็นช็อตห้าแอมป์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยคือตัวที่เสียบ่อยๆนะครับกับอาการที่เกี่ยวข้องก็คือประมาณนี้ นะครับกับอาการกับอีกตัวหนึ่งก็คือพวก phase drive นะครับเฟส ตัวบนนะครับเฟสตัวบนเนี่ยที่เสียบ่อยนะครับตัวล่างก็ก็เสียนะครับจริงๆก็คือถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็คือให้เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับเปลี่ยนยกคู่ไปเลย นะครับอันนี้คือการ ซ่อมโดยโดยปกตินะครับแต่ถ้าเรา เปลี่ยนตัวเดียวก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับแต่อันแนะนำว่าถ้ามันมีปัญหาในวงจรของ switching เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือระบบ switching มีปัญหาคือเฟสตัวใดตัวหนึ่งทำงานผิดปกตินะครับหรือนะครับพอตัวหนึ่งทำงานผิดปกติเนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพคือมีปัญหาไปด้วยนะครับเพราะมันจะทำงานหนักนะครับ